แบงค์แบงค์ดูปอนดิหมอนคิดว่าไงปอนยังฆ่ามากกว่าแบงค์เลยอะ
เนี่ยแบงค์
แบงค์มันใช้มีด
ทำไมแบงค์
เนี่ยแบงค์ใช้แต่ขวาน
แบงค์ฝีมืออ่อนลงอ่ะแบงค์ไหนเจ้า
เนี่ยมาดูดิแม่
เฮ้ยถ้าแบงค์เอาจริงแบงค์ก็ได้เป็นสองร้อยสองพันกว่าตัวแล้วอะ
แห่ง sniper ใช่แต่ว่าปอนเขาไปยืนบังอ่ะงงเลยปอนไปยืนบังทำไมวะ
เกินเดี๋ยวแม่งเล็งหัวเราอย่างเดียวเลยหำ
ไม่หรอ
ใช้อะไรดี
อะไรให้ใช้บ้างไหนอ่ะไม่มีอะไรเร่งมาให้ใช้เลย
ไม่รู้ไม่ชี้แต่ stamina เราต้องเต็มว่ะ
เฮ้ยเราเอานี่ดู
ใช้นี่ ใช้มีดเหมือนเดิมเพื่อความปัง
เอหน้าแล้วกันเฮ้ยเอานี้ดีกว่าไม่มีใครเอาเลยเนี่ยเนี่ย
โอ้ย stamina โคตรเยอะ
ไม่มีใครเอานี้เลยเราเอาเองแล้วกันเนี่ย
ขอเปลี่ยนปืนหน่อย
แม่ใช้มีด
อ๋อนี่ไงกด critical แล้วจะได้รับเลือดฟื้นฟูหนึ่ง หนึ่งอันเนี่ยหนึ่งหลอด
หุบปากเฮอรี่ฮารี่ชื่ออะไรนะ
เกินแบงค์
มาครบยัง เปิดเลย
ว่าเนี่ยพึ่ง
เฮ้ยเตรียม stamina ว่ะอ่าให้แล้วกันพันห้าเพิ่ม
ระเบิดอีกแล้วเอามาทำไมวะงงเฮ้ยแบงค์ขวาน แบงค์ก็มาขวาน
อุ้ยขวานม่วงว่ะมาซื้อแบบ
แบงค์ แต่แบงค์ก็มีเหรอแบงค์อะไรวะ เดี๋ยวแบงค์แบงค์มีขวานม่วงป่ะเราให้ขวานม่วงเขาเปล่า
ไม่แบงค์แบงค์มีขวานฟ้าแบงค์ซื้อม่วงไปแล้ว
ห้าวเหรอฮะ ฮะห้าวเหรอ
เอ้า แต่เรามีขวานม่วงนะแบงค์
แบงค์ก็มีขวานม่วง
เอ้า what the fuck man แบงค์
โอ้โห ซื้อระเบิด
ห้าวห้าวเหรอฮะ
อัปเกรดระเบิดปะพันห้า
ให้กันนะแบงค์มาซื้อให้แล้ว
อ๋อ
Why you running?
ใช้ระเบิดไฟดีกว่า
เสร็จยังเนี่ย
จบแล้ว
ไป เปิดประตู
I'll take point.
ปืนพกแบงค์ดีจังวะเดี๋ยว
เรื่องขอนี้ได้ไหม
การปืนพกแบงค์เนี่ยขออาการ
เนี่ยปืนพกแบงค์หายไปไหนไม่รู้แม่ง
ไปแล้ว
แบงค์เลยแบงค์เลยต้องมาใช้ขวานเนี่ย
แล้วให้เอาเปล่า
เอานึกว่ามีคนมาตามหลัง
ไม่เอามันชอบขวาน
What's your twenty?
แบงค์โคตรดีเลยแบงค์
เลี้ยวไปเลี้ยวไปเลี้ยว
ขวานเหรอ
ใช่แล้วเดี๋ยว
ไม่ได้ไปไหน
เฮ้ยถึงแล้วอะไรวะไวเกิน เก็บเงินก่อนแล้วกันเก็บเงินก่อนแล้วกัน
แม่ทรยศ
อะไรวะน่ะใครเขาแย่งหมดเลยวะงง เสียงอะไรอีกแล้ววะเดมอน
เหี้ย มันจะกระโดดออกมา
เฮ้ยอะไร ตกใจหมด
ไม่ยิงไม่ได้เลย
โอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ทางมันแคบเกินไปตรงนี้มีอะไรอุ้ยมีคนนอนหัวปู แม่อยากออก
ใครยิง
แม่โดน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
วะเนี่ย
เอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เจ้านี่ทำให้แม่โมเอาหนีมันหนีเฉยเลยกูอุตส่าห์วิ่งมา
้ย
มันอ่อนนะ
นี่ตัวใหญ่
เกิน มอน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 แทงอยู่ไหนวะเมื่อกี้เห็นอยู่แทงอยู่
ติดโม่ก่อน
โอ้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 
ไม่มีของเลยอะไรวะมาตั้งไกลของไม่มีให้ไม่ปอนจะตายอีกแล้วงงปอนมันทำอะไรมาวะ
โอ้โอ้
ปอนจะไปยืนข้างหน้าปอนชอบไปยืนข้างหน้าปอน
สวยเอานกออกมาก่อน
ว่าเขารอแคมป์อย่างเดียวเลย
ใครเขาปลุกอีกแล้ววะ
ปลุกมาเยอะๆแบงค์
ถอย
ชอบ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 
ตายตาย
เออช่วยด้วยแบงค์ช่วยด้วย
แป๊บนึงเดียว
ไป
ช่วยแม่ด้วย
มาแล้วมาแล้ว
เกิน
ไอเดียอยู่ไหน
อ๋อหมอจะตายอีกแล้วโอ้ my god
จะ
แล้วหมอนไป
เกี่ยวอะไรวะ
ตาย
ทำอะไรมาวะ
อ้วก
หมอนไปยืนหน้าไง
แต่หมอบอกได้อย่าไปยืนหน้าเหมือนปอนไม่งั้นปอนจะโดนทุก damage มันตรงที่หมอนเนี่ยแบบ
เกิน
เดินมาอยู่ๆมันก็ตาย เดี๋ยว
เฮ้ยเกิน
แม่โมโหขอลองหน่อยว่ามันแรงแค่ไหนปืนเนี่ย เดี๋ยวใครเดี๋ยว
ใครร้องอยู่ข้างบน
ยิงกัน
Guns dry. Gotta reload.
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยขวามีของเปล่า
ใครแบบแย่งยิงอย่างเดียวจะลองปืน แรงอยู่
เฮ้ยของเยอะของเยอะ
ได้อะปอน
แต่แล้วเดี๋ยว
Hopefully something left in here.
เฮ้ยอันนี้อะไร อะ
Just what I wanted.
ปืนนี้ของเดียสกาดีเดีย
ฉันเด็ดที่ดีนะเนี่ย
อะไร อะไร
ฉันเด็ดที่ดีนะมันฮิวเลือดได้หมอน
แม่ใช้สไนด์ขวา
We got this. Nothing to be scared of.
Nice pep talk.
What
Remind me of that next time something's trying to eat my face off.
เสียงอะไรวะ
ไปไหนกันอะ ทางนู้นไหมอะ
มันอยู่ข้างในบ้านอ่ะอยู่ข้างขวา
เฮ้ยเฮ้ยออกมาเหรอออกมาเหรอ อ๋อ
อะไรอะไร
ใครเรียกว่าหนองเฮ้ยนี่มีกระสุนหมอนกระสุนไรเฟิล
มาจากไหนวะ
หมอนอันนี้มีกระสุนหมอน
เต็มเลยช่วยด้วยช่วยแม่ด้วยช่วยแม่ด้วย
แม่ แม่ แม่โดนอะไรไม่รู้แม่จะตายแม่มาแล้วแม่มา
คืออะไรอะแบงค์ทำไมมันน่าเกลียดจังอะ
หมอนมาเดียมาตีอันนี้ลูกตุ่ม เดียเป็นนึกว่าเดียเป็นซอมบี้เลือดมันเต็มตัวเลยหล่อนเลย
กำลังไป
เก่งเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่มาฟันแม่แม่มี
ช่วยแม่ด้วยเดี๋ยวเต็มเลย
แม่มีขวานแม่มีขวาน
เดี๋ยวเต็มเลย
ทำไมกูโดนตีตุ่มสิวแม่ตีให้ ตาย
มัน drop ปืนด้วยเดี๋ยวนะ มีการ์ดมีการ์ดมีการ์ดมีเก็บการ์ดมันเก็บการ์ดมันเก็บการ์ดเก็บการ์ด
การ์ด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 
มันมันเก็บการ์ดก่อน
แม่จะตายแม่โดนอะไรก็ไม่รู้
การ์ดก่อนไหมเนี่ย
ไหนวะการ์ด
เออคนข้างหลังเขาเยอะเลยเด
ข้างล่างหมอนมันข้างล่างมีการ์ดตรงที่เรายืนเนี่ยหมอน
อะไรมันอื้ออื้ออื้อ
เงิน
เดี๋ยวไม่เอาการ์ดมาหมอน
อื้อ
Good.
เอาไป
แม่จะ
ไม่
แล้ว
ตาย อยากให้แม่ใช้ปืนนะอีสัตว์ แม่โมโห
Need that.
แม่แม่แม่โมโหว่ะ
เฮ้ยอันนี้เลยอุ้ยลูกซองม่วงสวยเลยอย่างนี้
นี่คือ
เฮ้ยเงิน
ถึงเวลาที่แม่
Gotta fix this.
ถึงเวลาที่แม่จะได้ใช้ขวาน
ข้างล่างเปล่า
ปืนใครวะ เดี๋ยวอะ เดี๋ยว ขวาน
Watch your step.
ขวานลงขวานขวานใครวะเดี๋ยว
ขวานแม่อยู่แม่โมโหแม่จะไม่ทำ
นี่ประตูอ๋อใช่ปะ
แม่โมโห
ปอเราไปแล้วเหรอ
นี่ออกมาข้างนอกแล้ว
อ่ะออกไงวะ
นี่ไงประตู
นี่ข้างบน
อ๋อ
หน้าต่างนี่นี่นี่
อ้าวหมอนเรามากันหมอนแล้วหมอน
เอาเกิด
หมอนไปไหนนะ
มันมีทางหน้าต่างอีกแล้วเว้ย
หมอนหมอนไปถูกทางไม่ใช่เหรอแล้วเราเราเราไปไหนกันน่ะ
หมอนนั้นมันดังเข้าหมอน
อ้าว
ใช่เหรอมันมีทางหน้าต่างอยู่เหรอ
เออ เฮ้ยใครกระโดดไปกระโดดมาวะน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยห้องแม่
เดี๋ยว เดี๋ยวกระโดดไปกระโดดมาวะ
เฮ้ยไม่เอาเอานี้มาเดี๋ยวเอาอันนี้มา
Guns dry.
<laughs>
Gotta reload.
เออ
เปิดเลยมา เฮ้ยหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เปิดเลย
เอาแล้วไปยังไงอ่ะไปทางไหนอ่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ยิงนกก่อนยิงนกก่อน
ข้างบนหม่อน
มาไงหมอนหมอนมาไม่ได้แล้วหมอน
ยิง เดี๋ยวยิงทำไมอ่ะ
อยู่ทางไหนวะ
จะได้ไม่ต้องนั่นไงไม่ต้องยาก
หม่อนยังไม่มาเลย
หมายถึงว่า จะได้ยิงไปเลยให้จบจบ อ้าวไม่เห็นมาเลย
ก็ใช่ไง
เอ้า
มันจะมาตอนเราออกไปเนี่ยแหละฮัลโหล
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดิก่อนให้นกมันหายไปดิ มันจะได้ไม่มีนกมากวนใจไง ไปละเปิดเลย
มันก็มาอยู่ดีอะ ข้างหลัง ไป ละ
Lady first ไป เร็วไปดิ
Lady first Lady first
อ๋อเราเป็นผู้หญิงนี่ว่ะ
เดี๋ยวที่เฟิร์สไปแล้วค่ะ
เราเป็นผู้หญิงไปก่อนนะ
เดี๋ยวแล้ว Lady first ก่อนไม่ใช่เหรอแบง
ก็นี่ไงก็ฉันเป็นแม่นี่ไงฉันจะถึงแล้วเนี่ยแม่จะถึงแล้วฮัลโหล
ไปตอนไหนวะงง
แม่มุดออกมา
วิ่งมามีของเหรอเผื่อจะมีของระหว่าง
วิ่งวิ่งเร็ว
แม่ถึงแล้ว
อะไรอะไรวะ
โอ้ยโอ้ยอีเชี่ยนี่ ขอโทษนะแม่
ๆแบงค์มันตามแบงค์กันเป็นพวนเลย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เอ้ยแม่เยอะมาก ก็มาดิครับ
เอาผมกันหลังให้โย
แม่ใช้ปืนแล้วมาดิครับแม่ใช้ปืน
เข้าบ้านเลยเข้าบ้านเลย
เปิดดิ แม่จะแตกนี่มันผิด
ไอ้ยิงปืนวะเดี๋ยวเมื่อกี้มันกันซอมบี้ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวมันคือปืนผิด
เออเออเออแทงรัวๆเลยเต็มหน้าโคตรเยอะ
เอาปืนมา คนแรกกันปะ
ตกใจใครวะเนี่ย
แบงค์ห้าจุดห้าแล้วไป นั่นคือของหมด
ไหน เนี่ย
อะไรวะนั่น
อ่อนมัน
ไปยังไปกันยัง
มันเบากว่าปืนเลย
No big deal. No big deal.
เรียบร้อยหมด
แสดงมันหีอ่ะมันทิ้งนิดเดียว
แบงค์นี่อาเซต้าเอา
อุ้ย มันเบาอ่ะ
Huh. What do you know?
ปืนกากไง
เฮ้ยบาเลต
เสียงอะไรวะ
โอ้ my god
บาเลต
ถ้าโดนอะไร
ช่วยเองแม่ช่วยเอง
บาเลตเลยนะนั่น
แบงค์เลเซอร์วิปเอ้าเลเซอร์วิป
กระสุนลูกซองไปก่อน
แบงค์แบงค์กากแบงค์หน้าเมสซี่ยังไงแบงค์
แต่แบงค์ไม่มีของพอดีเลย
เฮ้ยลวดลวดอะไรอ่ะ
เอาไม่เอาระเบิดดีกว่า
ลวดไปไงอ่ะไอ้อันนี้แหละไอ้ระเบิดดีกว่า
ยังไม่มียาแล้วแม่ไม่มียา
มีตัวกระโดดอยู่นะเนี่ย
เมื่อกี้แม่วิ่งมาแม่เกือบตายจะไปไหน เนี่ย
I'm ready. Ready? Ready? Kick ass!
Lady first
คิกแอด
ดูวิชากระโดดยิงของวิชากระโดดยิงของแม่
นี่เดโมใครวะใครนี่เดโม
หม่อนไงนั่นเสียงหม่อนไม่ใช่เหรอนิดแอมโม
ใช่หมดจะหมดอีกแล้วอะ
เนี่ยหม่อนกระสุนเต็มเลยหม่อน
ไหนวะหมดต้องใช้ไรเฟิล
อะไรอย่างงี้
Reloading!
ใช่เหรอ
เก็บดีนั่นน่ะ
ไหนวะ
ที่ไปดีอะ
สไนหม่อนมาสไนเปอร์หม่อนนั่นเนี่ย
หมอนแบงค์ หมอนเมาดิ
Follow follow me follow me
เรามีป่ะหมุนกระสุนสไนเปอร์หมอนไรเฟิล
เดี๋ยวแบงค์
เอาหมอนไรเฟิลเราก็ใช้
ไรเฟิล
มันมัน
หมอนไม่ได้หรอกหมอนเรา
มันดรอปมันดรอปสไนให้แบงค์
ไม่หมอน ไม่ก็สไนเปอร์แบบมันมีกระสุนสไน
ดูไงวะ
เวทเวท
คลิกขวาแล้วก็
เวท เวท
อันล่างอ่ะที่เป็นกระสุนอันเดียวอ่ะเออ หมด
ระเบิดระเบิดระเบิดเลย
Just what I wanted.
มีอะไรระเบิดได้ไหม
Flashlight time.
นี่ไง
นี่เราเปิดปากถ้ำอ่ะ อ๋อกดยิง
ทำไมจะ
เปิดท้าย
ได้เลยนี่
ตายกันวะ
บนนี่เหรอ
ทำไมจะตายกันอ่ะ
ใช่ไหมทำไมเรากับแบงค์เรือไม่เห็นรถเลยวะ ไม่พวกเราเป็นผู้หญิงเราอยู่เราอยู่เราเราอยู่ข้างหลังไงแบงค์ใช่ไหม
ดีกูอยู่ข้างหน้าสุดเลย <laughs> แม่แม่ใช้ขวานแต่แม่เลิกใช้เลยแม่จะตาย
แม่แม่ปกป้องลูก
อุ้ยเยอะเยอะ
แบงค์ เดี๋ยวแม่ไม่ปกป้องลูกเลยเนี่ยแม่
ฟ้าฟ้า สวย
Reloading!
อุดตันจัดจัด
มันก็ปกป้อง comeback นะหมอน
Watch your line of sight!
จัดจัดจัด
Cover me!
เราโดนอะไรวะ
Come on, kids. Watch your aim.
นนนี่ไปไปก่อนได้เปรียบเลย
เคลื่อนย้ายเคลื่อนย้ายเร็ว
ทำไมไปตรงนี้เหรอ แม่มีมีดแม่มีมีดแม่มีมีด เชี่ยเลยตกใจ
เรารีเลือดได้
แม่มีมีด
แล้วปอนเก่งแล้วปอนรีเลือดได้ไง
I'll take this.
แม่นั่งจิ้มแม่นั่งจิ้ม
perk
ปอนรีเลือดได้เหรอไม่ปอนเลือดไม่เห็นเพิ่มเลยวะ
แดงกระสุน sniper อยู่ตรงนั้น
เดี๋ยวเราเลือดรีได้นิดนึง
Could use that.
ถ้าถ้าถึงสามสิบแล้วมันจะเลิกรี
ใช่เหรอ
สี่สิบป่าวะ สี่สิบหรือห้าสิบนี่แหละ
I now.
รีทีละหนึ่ง
เดี๋ยวใครมันตีกูวะแม่เจ็บแม่จะตาย มันมีเป็นล้านแต่มาตีแม่ไฟเฮี้ยไอ้เนี้ย
เฮ้ยโดนอะไรโอ้
กูจะตายไฟอะไรอีกเนี่ยกูจะตาย
ใครใครโดนไฟเผาวะ
จอดำเลยโดนไฟเผา ไฟปะ
เอ้า
เฮ้ยโดนอะไรใครอย่าวิ่งไฟอีก
โอ้ยไฟมันออกด้วย
ใครไฟเผา
วิ่งเกิน
ไฟปลาเดียปลาเหรอ
อย่าวิ่งมา
แบงเดียมันติดไฟแล้ววิ่งใส่เรียบร้อยเราตาย
โอ้ยเดี๋ยวเรา
แม่ช่วยแม่ช่วยเราทิ้งเลือดเยอะ
เฮ้ยทำไมรีเลือดแล้วมันรีไวเยอะกว่าเดิมวะงง
ใช่ พลังแห่งแม่ไงปอนปอนรู้จักเหรอ
เอาแม่ปอนรู้ใจไหม
They mean this. Locked.
แม่มีระเบิดโคตรเยอะ มันไม่มีใครใครปาไปว่า มันเอาไว้ปาล่อซอมบี้
ติดผนังป้ามไงแบงค์ เฮ้ยมีใครมีทูลคิดไหม
ไม่มี
เราใช้ระเบิดไม่ได้
Lights on. Come on, move it.
Come on movie
โบดมูบิ
แม่จะตายอ่ะ
Well, that's just super.
โบดมูบิ
แม่มีถังแก๊สแม่มีถังแก๊ส
โบดมูบิ
โดดไปไหม
ตกมาได้ไง
หายาดิ
Heard something.
เฮ้ยเราโดนอะไรเดี๋ยวเอ้ยเอ้ย
อะไรปอน ช่วยอยู่ปอนช่วยอยู่
เอ้ยใครปาระเบิด
ทำไมปอนทำไมต้องทำกับลูกอย่างนั้นแน่เบงนั่นลูกเบง
เป็นการ กัน เป็นการทางล่างให้เอายิงหัวแล้วเลือดเพิ่มเอาว่ะ อย่างนี้ก็โอเค
โอ้โหเมื่อกี้ระเบิดเต็มเต็มหน้าเลยนะ
เพิ่มตรงไหนวะยิงหัวไม่เห็นเลือดเพิ่ม
เข้าเลยเข้าเลยเร็วๆ เลือดเราหมดอีกแล้วหำ
ขอลองเรียกหาซอมบี้มาตัวอยากรู้เลือดเพิ่มไหม
I see you.
ทิมลูกกูที
เร็วๆเหลืออีกสองด่านนะเนี่ย
แม่ขอจิ้มทีนึงแม่ขอจิ้ม เอา
Quit that, doofus, before someone really gets hurt.
จิ้มลูกจิ้มลูกจิ้มตาลูก
เฮ้ยยิงยิงเพื่อนกันลดเงินลดนะเนี่ย
ใช่เหรอปอน
เออ
เอ้าแล้วปอนก็ไม่บอกปอนแล้วเบงก็ไม่บอกเลยเบง
ใช่ป่าวะ
แต่ยังไม่รู้ยังไม่ได้สนใจเลย
ไม่รู้เมื่อกี้เหมือนยิงแล้วเงินลดอะ
เออปอนก็ไม่บอกปอนเราไปยิงปอนรัวๆเลยปอนก็
เกินก็ว่า
ปอนข้างไหนแล้วปอนแกปอนทำตัวแล้วเบงอะไรวะนั่น
แต่ ปล่อยพ่อเขายิงไป
ปอนยิงตอนไหนวะปอนไปแอบยิงตอนไหน
เรา ยิงตัวหนึ่งก็ได้สิบแล้วว่ะเดีย
ใช่เหรอปอน
ยิงหนึ่งตัวทะลุไปอีกตัวหนึ่งบอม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 
เฮ้ย เอาว่ามีคนเผาว่ะ
กระสุนเราชิ่งเว้ย เฮ้ย